ตัวนี้ครับคือ crystal oscillator นะครับวัดคู่นี้นะครับ ขึ้นนะครับวัดคู่นี้ขึ้นนะครับได้ 0.020 นะครับอันนี้เท่ากันนะครับแต่ถ้าวัด แบบนี้นะครับนี่ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้วัดแบบนี้ได้ 0.20 นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 0.020 นะครับอันนี้เท่ากันนะครับนี่ วัดอย่างนี้ก็จะได้ 0.040 นะครับ นาโนฟารัดนะครับอันนี้ใช้ย่านวัดของคาปานะครับ ตัวนี้ น่าจะเสียนะครับตัวนี้น่าจะใช้ได้ครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่ครับ นี่ครับใส่ไปแล้วครับ นี่ครับบอร์ดที่เราซ่อมแต้มครับ น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองประกอบดูครับ น่าจะใช้ได้ครับ ส่งงานเถอะ